หลาย ฝันว่าแม่ แม่อ้อยแหละก็คนอีกหลายคนเป็นสิบกว่าคนน่ะ พาไปเอาผัวใหม่
อืม
ก็เลยบอกว่าบ่เอา สิเอาคนเก่า
อืม
ก็แสดงว่าเลขเก่าเฮายังอยู่เพราะว่า
เออคนเก่าอืมอืมอืม
บ่เอาบ่เอาใหม่แล้วเอาเก่าอ่าเลขเก่าเฮายังอยู่
อืมอืม อืม
บัดนี้ก็เลย ในบ้านนั่นนะมีแต่หลังงามๆเป็นหมู่บ้านเขาเลยแหละเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านคือหมู่บ้านพรทิพย์ก็เลยว่าโอ้ยคือไปฮอดคุณเนาะ ซึ่งว่าเอาหาสี่สามไปเสี่ยง ก็ฝันว่า ไอ้เขาพาไปเอาผัวใหม่นั่นล่ะเอาแฟนใหม่นั่นล่ะคือว่าล่ะแต่ว่าเจ้าของบอกว่าเจ้าของบ่เอาสิเอาคนเก่า คนใหม่บ่เอา ก็คือเลขตัวนี้แหละหาสี่สาม บัดนี้ มันมีผู้ชายอีกประมาณสามถึงสี่คนนี่แหละในกลุ่มนั่นน่ะ เขาเล่าเรื่องเลขกันว่าเลขมันกำลังสิออก บัดนี้หนูน่ะไปถามเขาว่าเลขออกแล้วบ่เลขออกเลขออกตัวใดงวดนี้คนก็บ่ตอบคนที่หนึ่งก็บ่ตอบคนที่สองก็บ่ตอบมาหอดคนที่สาม เขาบอกว่าออกแล้ว ตัวเก่านั่นล่ะ ตัวใดเนาะเพราะว่าบอกหนูแน่หนูบ่ฮู้ เพิ่นก็เลยหยิบกระดาษขึ้นมาซึ่งก็เขียนให้แค่นี่ล่ะแต่เพิ่นบ่บอกเด้เพิ่นยื่นกระดาษให้ซื่อๆเพิ่นว่านี่ล่ะตัวนี้ล่ะมันออกแล้ว เก้าเจ็ดกับหนึ่งสี่เก้าเจ็ดอยู่เทิงหนึ่งสี่อยู่ล่างเขาเขียนให้จังซี่ล่ะ
อืม
อ่ะ
โอ้เก้าเจ็ดนี่อยู่บนบนซะ
จ้าเก้าเจ็ดอยู่เทิงหนึ่งสี่อยู่ล่างเพิ่น
เนาะ
เพิ่นเพิ่นเขียนใส่กระดาษแล้วเพิ่นก็ยื่นให้หนูนะ อ่าเพิ่นบอกว่านี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
อืม หาสี่สามมันจะใส่สนาสี่สาม
ห้าสี่สามก็คือว่าฝัน ฝันจากเอาสามสามไอ สามสี่หนึ่งน่ะไปเสี่ยง ที่ฝันว่า อัน นาฬิกามันสิหมดเวลาแล้วเหลืออีกสิบสี่นาทีน่ะ
โอ้
อ้าวหนูก็เลยเอาสามสี่หนึ่งไปเสี่ยง บัดนี้มาฝันเห็นผู้ชายสี่คนน่ะเขาไล่หนู ไล่หนูไล่ไล่จนว่าแต่ของกระแลนหนีกับหมู่อีกสองคนแต่ว่าผู้หญิงสองคนนั้นบ่ฮู้จักเขาดอก
อืม แต่ว่าอันแรงนักกัน
แล่นนำกันแล้วก็กระโดดลงน้ำ กระโดดลงน้ำก็เลยตีผู้ชายเป็นห้าตีผู้หญิงเป็นเป็นสี่บัดนี้น้ำก็ตีมาเป็นสามก็เอาหาสี่สามมาเสี่ยง
โอ้
หาสี่สามมาเสี่ยงเพิ่นก็ให้มาตัวนี้ล่ะ
โอ้คนไหนเก้าเจ็ดกับหนึ่งสี่
แม่น
ขอถามใหม่นะคะ อันยังบ่ค่อยเข้าใจ เอ่อเพิ่นที่ว่ามาบอกเป็นเก้าเจ็ดกับหนึ่งสี่นี่เป็นไผคะ
เป็นผู้ชายร่างใหญ่คนนั้นล่ะ
อ
ผู้เก่านั่นล่ะที่เพิ่นเคยมาบอก
ืม
อืม
สองงวดสามงวด
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นน่ะบ่
เออผู้ผู้ชายร่างใหญ่
ผู้ชายร่างใหญ่ผู้นี้ก็น่าสิเป็นผู้เจกคือเก่า
อืม
โอ้
เพราะว่าผู้ชายผู้นี้มา
เรียก น้องไอ้
มาตลอด
อื
อืมเพิ่นบ่บอกตัวเลขดอกเพิ่นบอกว่าเลขน่ะออกแล้วออกตัว
ม
เพิ่นบอกปริศนามันซะ
เก่า จ้าเขาบอกว่าออกแล้วออกตัวเก่า ตัวใดเนาะพ่อไปถามของเสีย เขาก็ยื่นให้เลย
แต่ความเป็นจริงปู่เจกเพิ่นก็บ่บอกตัวเลขอีหลีเด้หน่อยหน่อยได้สิบอกตัวเลข
เขาบ่บอก
อืม
ถ้า
เพิ่นเขียนให้ซื่อ
ถ้า ถ้าเพิ่นบ่
อืมเพิ่นบอก
ให้ถูกหรือบ่หยังกับปริศนา
อืม
แม่น
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ไปสัมภาษณ์ลุงต๋อมมาค่ะ เป็นความฝันเนาะลุงต๋อมเพิ่นก็ฝัน
อืม
เพิ่นเพิ่นฝันว่าจั่งใดนะพ่อจำได้บ่
ตอนนั้นปู่เจกเขียนให้เลขล่าง
เขียนเขียนให้เนาะเขียนให้เลขล่าง
เลขล่าง
เขียนให้ซื่อๆจังซี้คือไอ้เย็นนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขียนให้แต่สองมือก่อน
แต่เพิ่นเน้นมาเลขล่าง
บัดนี้ก็บ่มาอีกเพิ่นว่า
อ่าเป็นตัวนี้ค่ะ
อืม ถ้าอยากซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็แล้วแล้วว่า
เป็นตัวนี้แต่ว่า
อืม
บ่อยากได้ก็อย่าซื้อแล้วว่า
เป็น แต่ว่าเป็นตัวกลับ
ค่ะ
แม่น
ตัวเดียวกัน
ก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ซื้อเลขก็ต้องกลับ
เพิ่นเขียนให้
เออ
ซึ่งซึ่งเราบอกว่า เลขน่ะ มันออกแล้ว
อืม
ตัวเก่า
อืม
รอบนั่นก็บอกว่าเลขเก่าอยู่ข้างกำแพงก็คือสามแปด
เออ อืม
แล้วรอบนี้มาบอกว่าเลขออกแล้วตัวเก่า ซึ่งความคิดหนูนะ
อืม
เราคิดว่าน่าสิเป็นตัวนี้
โอ
ตัวเก่าก็ต้องโซกันลวดที่แล้ว
้
ตัวเดียวกันเป๊ะ
ที่แล้วเนาะ
ห้าเก้าเจ็ดงวดก่อน
อืม
อืมอืมอืม
อืมอืมอืมแมนแมนอยู่ไอเย็น
แม่นอยู่
ชักห้าลงมา <laughs> มาใส่ตัวนี้
เลขมันออกตัวเก่าเพราะว่า
งวดเก่าเพิ่นบอกเนาะ
อืมอืม
อ่า
เพราะว่าเพราะเพิ่นบอกอยู่แล้ว
เลขเลขรอบนั้นที่ ที่ที่หนูตีให้เป็นหาเก้าเอหาหาเอเก้าเจ็ดห้า
นั่นล่ะจำได้จำได้เออ
อ่าที่มันมาทั้งบนทั้งล่าง แล้วแล้วเราก็มาบอกอีกแล้วว่าเลขตัวเก่า
อืม
คือเก่ามันก็ต้องย่อนลงมาอีก
อืม
มันซึ่งมันบ่แม่นเลขณปัจจุบันนี่มันบ่แม่นเก้าสามห้า เก้าสามห้ามันออกทีหลังหาเก้าเจ็ดตัวนี้
โอ้
อ่าตัวนี้มันออกก่อนก็ต้องย้อนมาตัวนี้ แต่ไผสิมาตัวนี้ก็ซื้อไว้ก็ได้เก้าสามห้า
อืมเก้าสาม
เพราะว่าเราบอกว่า มันออกแล้วตัวเก่า
อืม
บัดนี้เราเราเราหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วก็เดให้หนูซึ่งมันมีเลขเก้าเจ็ด
อืม
อืม
หนูเลยไปคิดฮอดเลขตัวเก่าก็คือหาเก้าเจ็ดที่เราบอกรอบนั่น
อ๋อ
อืม
อ่า ซึ่งเลขเก่าเฮากับสิบสี่เฮาก็ยังอยู่คือเก่ามันก็บ่ไปไส
อืม
อืม
ค่ะ แต่ว่าโอ้ยแม่สิมาตัวนี้มาเนาะ
เพราะว่าปู่เจกเพิ่นให้เก้าเจ็ดนี่ให้เป็นบนอยู่แล้วเนาะ
มันสิมาเนี่ยนั่นล่ะจักสิได้ตัวใดล่ะเนาะ
มี
แม่นบ่นางน้อย
ค่ะเพราะว่าเราก็บอกในปริศนาแบบนี้เนาะ
อืม
บ่แม่นเก้าเจ็ดนี่เพิ่นก็บอกว่าบนอยู่แล้วแม่นบ่
เพิ่นเขียนให้จังซี่เลยเถอะ
เพิ่นเขียนให้ซื่อๆบ่บอกว่าบุญล่าง
เพิ่นบ่เว้า
โอ้โอ้โอ้เพิ่นเขียนให้
เพิ่น
เพิ่นเขียน
จังซี่
เพิ่นเพิ่นเขียน
ให้ซื่อๆ
เขียนเป็นกระดาษมาแค่นี้
เอ อเขียนจังซั่นล่ะ
ก็คือเก้าเจ็ดน่ะอยู่เทิงหนึ่งสี่น่ะอยู่ล่าง
โอ้
ค่ะเพิ่นเขียนให้แค่นี้เอง
โอ้โอ้
เพิ่นเพิ่นยื่นให้ นี่มันออกตัวนี้ระวังสิ
เออเออเฮ็ดให้ซั่น
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออ หนูก็เลยแนมเบิ่งเอ้าเทิงมันมีเก้าเจ็ดคือบ่มีสามตัวเนาะ
อืม
เราก็บ่ปาก
<laughs>
ก็เลยว่า เดี๋ยว วันพระอีกรอบก่อนเพราะว่าตัวนี้ตัวนี้คือว่าเสียงมือวันพระเลยเด้มือวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม อืม เออเอาอีก
อืม
ค่ะ
อีกผ้าหนึ่ง
พระนี่
เอออีกอีกอีกแค่เหลืออีกผ้าหนึ่ง
โอ้เอาเอาหาเอา เอาหาสี่สามนี่ไปเสี่ยง
ห้าห้าสี่สามไปเสียง
แต่ว่าได้ฝันเกี่ยวกับหาสี่สามเลยแม่นบ่
บอก็คือฝันว่าเล่าเนี่ยเอาเหล็กตัวนี้มาให้
อ่า
สิว่าหาสี่สามก็ซื้อไว้นะ
อ่า
เอาเบิ้ลอะไรนั่นน่ะ
อ่า
แต่ว่าหลายเนาะครับท่าน
สรุปแล้วก็
บ่หลาย
ผู้ชม
คือ อ่านารักน้อยนี่ก็คือเอาตัวนี้ไปเสี่ยงเลยนะคะแล้วก็เพิ่นให้มาเป็นตัวนี้
แม่น แม่น
แต่ว่า อ่าสงสัยว่าบ่มีสามตัวแต่ว่า
เลขเก้า แม่น
นางน้อย
เราเราคือให้มาแค่สองเพราะว่ามัน
อืม
ค่ะ
บ่มีสามมันบ่มีสามตัว
แม่น
ก็เลยเอาหาใส่
แล้วเพิ่นก็ว่าตัวเก่านาน้อยก็เลยคิดเป็นตัวนี้สามตัว
แมนเพราะว่า
หาเก้าเจ็ด
แมนเพราะว่ารอบพุ่นรอบก้อนรอบก้อนเก้าสามหาก็คือเก้าหาเจ็ดมันรอบนั่นแหละมันออกก่อน
ค่ะ
เออแม่นอยู่มันออกมันออก
มันออกก็มีก่อน
มันออกสองเที่ยสามเที่ยเด้เอาอีกช่วงนั้น
อ่าที่มันออกเจ็ดเก้าลางแล้วก็เจ็ดหาบ่แม่
แม่นแม่นเจ็ดห้า
อืม
เจ็ดหาเทิง
เจ็ดบนเจ็ดล่างนั่นแหละ
แม่น
อ่าที่ที่
มันเลย
ที่ผมมาบอกอ่ะนุ้ยที่หนูพาไปหาแม่ที่บอกออกกันบนน้ำลางเลยเลยวะ
เออ เออ นั่นน่ะเออแม่จำได้อยู่เออ
แม่นอยู่ออกทั้งบนทั้งล่างงวดนั้น
แม่แม่
อืม
แล้วค่อยมาเก้าสามหาสามตัวตรง
อืม
อืม
คันแม่นตัดเล่นก็ก็อยู่ในตัวนี้อีหลีเนาะป่าเนาะแม่นค่ะอยู่ในเลขตัว
มันก็อยู่ในตัวนี้อะไรนี่
หา
เก่า
เพราะว่าห้าสี่สามเอาเสียงแล้วเราบอกมาแค่นี้
ค่ะ
แล้วเราบอกว่าเลขตัวเก่า เลขตัวเก่าเด้อที่ออกนะก็คือเอาเก้าเจ็ดตัวนี้ก็เลยมาคืนหอดหาเก้าเจ็ดเท่าที่เพิ่นบอกหวดหวดก่อนพุ่น
ค่ะ
อื
ค่ะ
อ่าก็คือตัวนี้ก็เลยว่าเออเก้าเจ็ดนี่ก็เลยเอาหาลงให้
ม อืมเข้าใจแล้วครับ
หาเก้า
ท่านผู้ชม
แล้วหนูถามอีกเนี่ยค่ะซึ่งว่า เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่นสิเล่นแต่ว่าอาจจะเล่นบ่ได้เบิดทุกตัวอยากให้เน้นให้นะคะว่าตัวใดที่ควรน่าลงทุนมากที่สุดค่ะ
ตัวนี้นะ
หนักหน่อยมากหนักหน่อยมาก
เนี่ยอ้อยจัดอะไรเนี่ยน่ะในทาง
ปากกาสีแดงมาวงนะ
เด็กเต็มเลย
เอาละ
สี่สามเลยเนาะค่ะเนาะ
ห้าสี่สาม
ปากกาแดงมาวงเด้อ ท่านผู้ชมเห็นจะจะเบิ่งเป็นแจ้ง
โอ้ยเราไปจัดเรียงวัน หาสี่สาม
อืม
มาเขียนให้ไหมขออนุญาต
อ๋อเขียน
เอาเขียนงามๆหาไม่หรอกล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหาเพิ่นเขียนใหม่นะคะเนาะเดี๋ยวรอเพิ่นเขียนใหม่นะคะจะเขียนให้ใหม่เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะจะได้ไม่งงกันนะคะ
ขออนุญาต เดี๋ยวรออีกวันพระหนึ่ง
ค่ะ
ชอบก็จัดดิจ้ะ นาคจัดไปแล้วนะจ๊ะ
อืม
นาคซื้อไปแล้วตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
แม่จะเอาแผ่นนี้แหละ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ นาคจัดลอตเตอรี่เจ็ดใบไปแล้วจ้ะ
ครับผม
หนักจัด
ครับ
ตัวใดเจ็ดใบคะหนึ่งสี่นี่บอก
สี่สามและเก้าเจ็ด สี่ศูนย์ครับท่านผู้ชม
นี่นี่นี่สามตัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่นาคน้อยขอบคุณครับผม
ว่า หนึ่งสี่ว่ะ
ค่ะ
อ๋อ
สี่สามสี่ศูนย์หนึ่งสี่
สี่สามสี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่
อืมนะคะ ลองไปพิจารณากันได้นะคะเนาะสำหรับเลขในงวดนี้นะคะ ประจำงวดวันที่
ครับผมท่านผู้ชม หลังจากฟังความฝันของนาคน้อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะตามจริงนาคน้อยเพิ่นก็สรุปให้ฟังอยู่แล้วล่ะครับว่าตัวเลขเป็นตัวใดเป็นตัวใดเพราะว่า ยังนาคน้อยบอกว่ามีผู้ชายร่างใหญ่ๆครับเขียนใส่กระดาษได้ให้นาคน้อยเนาะยื่นเนาะให้นาคน้อย ตัวเลขเบิ่งในหันก็คือเจ็ดเก้ากับหนึ่งสี่ครับผมเก้าเจ็ดหนึ่งสี่เนาะเก้าเจ็ดครับผมเก้าเจ็ดหนึ่งสี่ตรงนี้จะเป็นเก้าเจ็ดตรงนี้หนึ่งสี่เนาะ ครับท่านผู้ชมเพราะว่านาคน้อยเพิ่นเอาหาสี่สามไปเสี่ยงครับท่านผู้ชม แต่ฝันว่า ถ้าจะว่าเป็นปูเจกก็จะแม่นครับผมผมท่านผู้ชมเพราะว่าตามจริงปูเจกเพิ่นก็จะไปหานาคน้อยตลอดเนาะจะเป็นผู้ชายร่างใหญ่ใส่ชุดขาวครับผม เพิ่นก็ได้ให้สองตัวก็คือเจ็ดเก้ากับหนึ่งสี่เนาะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งสี่นี่แหละครับ แต่ว่าคนเขียนเขียนอาจจะเขียนผิดตามจริงเพิ่นบอกว่าเก้าเจ็ดหนึ่งสี่ ปูเจกก็เลยว่า เลขตัวเก่า ขันตัวเก่าหนักหน่อยเพิ่นก็แปลให้ก็คือชุดแรกที่เพิ่นเคยได้ครับผมก็คือห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดนี่ก่อนจะได้ เก้าสามหานะครับท่านผู้ชม ก่อนจะได้เก้าสามหาเนาะเพิ่นจะได้ชุดนี้มาก่อนแต่ว่าเลขชุดนี้จะถูกสองตัวครับผมแต่ว่าถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะจะงวดนั้นจะออกเป็น เก้าเจ็ดกับเจ็ดห้าถ้าผู้เทื่องจำบ่ผิดเนาะถ้าจำผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับท่านผู้ชมก่อนที่มันจะออกเก้าสามห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งตัวที่วงกลมนี่แม่นหยังตัววงกลมนี่ก็คือตัวเลขที่นาคน้อยเพิ่นมักครับผม เพิ่นชื่นชอบเพิ่นบอกว่าเพิ่นหาลอตเตอรี่ไปได้หลายใบแล้วก็คือสี่สาม สี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่ แต่ว่าพอเที่ยงเบิ่งแล้วก็บ่หลายชุดครับท่านผู้ชมบ่หลายชุด คันสามตัวก็มีแค่สองชุดห้าสี่สามกับห้าเก้าเจ็ด ถ้าเลขสองตัวก็จะมีเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่สี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่หลายครับบ่หลาย เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมหาท่านใดที่ชื่นชอบเนาะ แต่ว่าพอเที่ยงกะให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะท่านใดชอบก็จัดขัดก็ให้ผ่านให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าเออนากน้อยเพิ่นบอกอยู่เด้อครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าต้องรอ ต้องรอเบิ่งวันพระอีกครับ เพิ่นจะซ้ำให้คล้ายๆว่า ถ้าแม่นซุ่มนี่เลขอยู่ในนี่ปู่เจกเพิ่นก็จะมาบอก แต่ว่าวันอังคารนี่ นาคน้อยนัดกับพ่อเทืองว่าจะมาไหว้ปู่เจกครับผมจะนำผลไม้รากไม้เป็นดอกไม้ดอกหยังมาไหว้ปู่เจกเนาะก็คือวันอังคารที่จะถึงนี่ครับผมเนาะวันอังคารที่ยี่สิบหก ครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่อง สตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าไปละครับ หมานๆกันสุขสุขคนเด้อครับลองเอาไปลองไปซื้อลอตเตอรี่ไปเบิ่งก็ได้ครับผมเนาะลองไปหาลอตเตอรี่ไปเบิ่ง เพื่อว่าฮอด วันพระหน้าหรือว่าวันอังคารนี่ก็บ่แน่ครับวันอังคารนี่อาจจะสรุปไปเรื่อยก็ได้เพราะว่าปู่เจกเพิ่นก็ให้นาคน้อยอยู่ถ้าไปหาอยู่ที่ ศาลเพิ่นเนาะ ไปละครับผม